ฟ้องแม่ฟ้องแม่ ชอบนะชอบอันนี้มากเลย จริงๆมันต้องเป็นกระเป๋าไว้ใส่เหรียญใช่ไหม ใช่
ฮัลโหล
โอเค เนี่ยมีทิปเปิดแล้วใส่เหรียญ
ใช่
แต่จริงๆคุณรู้ป่ะในเนี้ยมันมีผ้าห่มด้วย
จริงเหรอคุณ
พูดจริงพูดไปเลย
คุณมันตลกนะคุณนะ อ่ะคุณเก็บไว้ใช้ใส่เหรียญแล้วคุณรู้ไหมว่าผมเก็บไว้ใช้ใส่อะไร เอารู้กันหมดเลย
เอา คือตอนแรกอะฮะ
ครับ
คือตอนแรกอ๋อ
ครับ
อีกแล้ว
โอเค
ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเรามา
ครับ
พูดคุยกันเล็กน้อยใครมีอะไรอยากถามไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ อืม เออ เราก็มีเพื่อนตรงนี้ คือตอนแรกอะผมจะใส่แค่เสื้อข้างใน
ครับ
ใช่แต่เฟิร์สบอกว่าไม่เอาไม่ได้ ต้องใส่เสื้อออกมาด้วยก็คือเสื้อคลุม ไม่ใช่หมายถึงว่า วันนี้เขาแต่งตัวหล่อไง
เดี๋ยวมันเบามือไงคุณจะมาใส่เสื้อยืดตัวเดียวอะไรล่ะ
เออมันเบาเกิน เออเราก็กลัวเขาแต่งตัวหล่อไหมวันนี้ ไม่ธรรมดานะครับวันนี้เขาแบบใส่เสื้อนงเสื้อหนังมา
เสื้อนี้นี่ซื้อเสื้อนี้นี่ ไปได้มาถึงแดนไกล
อือฮึไปได้จากแดนไกล
ใช่
ใช่สวยมากครับผม
ขายต่อปะ
<laughs>
เอาปะ
ครับก็ อย่าลืมใส่แล้วกัน
เฮ้ย เมื่อกี้มีคนสุดท้ายบอกว่าพี่เป็นคนสุดท้ายแล้วช่วยลุกขึ้นมาจิ้มแก้มข้าวตังให้หน่อยได้ไหม
หรอ
ใช่คุณบอกเลยว่าเดี๋ยวลุกแล้วจิ้มให้
เดี๋ยวลุกแล้ว
จิ้มให้
จิ้มให้
ใช่ อ่ะ
โอเค คือว่า เอาไม่ใช่ผมยังมีแก้มอยู่เหรอผมไม่มีแก้มแล้วนะผมวิ่งจนแบบแก้มตอบหมดแล้วอีกวิ่งอีกนิดนึงก็เป็นอย่างนี้แล้ว
โถ
โอ้จริง
โถ
ๆครับ จิ้มแก้มคือเหรอครับ เออจักรจีนะ
เออ
เฟิร์สบ้าจี้ไงจิ้มแก้มแล้วจักรจี
นะ
แบบคือ จริงจิ้มปุ๊บแล้วแบบโดนจี้เอวอ่ะจักรจีอย่างเงี้ย อันนี้พูดจริงเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
เพื่อนผมก็บ้าจี้เหมือนกันคุณรู้ป่ะคุณรู้ป่ะ
อ่าอ่า
จริงจับไหล่จิ้มไหล่เพื่อนผมเนี่ยเพื่อนผมเต้นเลยนะคุณรู้ป่ะ
อ่าอ่าพูด
ไม่เชื่อใช่ไหมถ้าไม่เชื่อเนี่ย เออเนี่ย
อ่า
อะไรอ่ะ
ผมไม่เหงาแล้วมีเพื่อนแล้วตอนนี้
อ่า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Love you เอ้ย
รักนะครับ รัก
อ่า
นะ Love you นะ
อ่า
เอ้ย วันนี้มี มางานหนังสือ
ครับ
มีงานหนังสือ
ครับ
ใช่ไหมข้างในนี้มีงานหนังสือใช่ไหมครับได้เข้าไปเดินเล่นกันหรือยังครับ
ผมว่ามากันถึงหน้าเดินนะ
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมพูดไม่รู้เรื่องผมพูดสลวนไปหมด
คุณพูด รู้เรื่องแล้วเพื่อนทุกคนรู้เรื่อง
จริงๆมีงานหนังสือเมื่อก่อนผมเพิ่งซื้อหนังสือไป ผมไปเดินตรง
ครับ
แถวแถวย่านเนี่ยแหละ ใช่ผมไปเดินซื้อหนังสือ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ผม ซื้อหนังสืออะไรมานะ
หนังสืออะไรนะ
ผมไปซื้อหนังสือมันเป็นหนังสือรูปภาพครับ
ครับ
ใช่ แค่นี้แหละครับพอแล้ว อ๋อไม่ใช่
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้ว
คือทุกคนรู้ว่าช่วงนี้เขาตัง top form นะ ซีรีส์ Heart Killer เนี่ย comedy นะ บอกเลย
อ่ะอันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้พูดจริงๆหลายๆคนนะหลายคนไม่เชื่อว่า Heart Killer เป็น comedy
คือไม่ใช่แค่พวกเธอหรอกที่ไม่เชื่อ ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อ พวกฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ใช่
จนกระทั่งเราไปเล่น เออ ตลกว่ะ
ตลกเลย
ใช่
เอาจริงๆถามพี่โจว่าพี่โจครับซีนนี้ผมว่ามันร้องไห้ได้นะมันมีน้ำตาได้นะพี่โจ
ใช่
ไม่เอาเอามาทำไม
เออ
ซีรีส์ตลก
ใช่
อย่างนี้ คำพูดติดปากของพี่โจคือ ไม่เอาน้ำตา
อืม
ห้ามร้องนะ
ห้ามร้อง
ห้ามร้องนะ
ครับ
ใช่ แล้วก็คำพูดติดปากของผมเวลาพูดกับเฟิร์สคือ
อืม
คุณนี่ตลกเหมือนกันนะ
เวลา improvise อันนี้ <laughs> เวลาเล่นกันในซีนใช่ไหมแบบเวลามันจะแบบช่วง improvise นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองเล่นๆไปเล่นๆมุกตลกไปเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ comedy ไงทุกคน
ใช่
ไอ้ข้าวตังก็จะ react แบบ จะขำมากก็ไม่ได้ เพราะว่า character เขาเนี่ยเป็นถึงแบบคุณไพศาล ข้าวตังก็จะเลยจะตอบผมแค่ว่า
คุณนี่ตลกนะ
ตลก ประมาณนั้น
ใช่ครับประมาณนั้นก็ shot feel กันไป
ครับ แต่ตะกี้ผมโดนหลายๆคนบอกว่า
ครับ
จุ๊บปีนต้นไม้ ช่วยจุ๊บหน่อย
ผมจำได้ผมจำได้
คืออะไร คืออะไร
ก็ จุ๊บปีนต้นไม้ แล้วจุ๊บลงไม่ได้ ก็เลยช่วยจุ๊บหน่อย
อ๋อช่วยจุ๊บหน่อยได้ไหมอ๋อ
ช่วยจุ๊บหน่อย
อ๋อ ผมก็ให้ช่วยยังไงล่ะครับ แล้วคนแรกผมถามว่าให้ผมช่วยยังไงเหรอคะ
เออ
ส่วนคนที่สอง ผมก็พูดซ้ำแล้วว่าช่วยจุ๊บหน่อยได้ไหมโดยที่ไม่เข้าใจว่าคืออะไร
อือฮะ
อ๋อแต่มันคือช่วยจุ๊บคุณหน่อยได้ไหม
ช่วยจุ๊บหน่อย ใช่
ได้ค่ะ
เราต้องยอมเขาช่วงนี้ผมยอมเขานะบอกเลยว่ายอมให้เป็นที่กลาง ไม่พูดจริง
แต่ตอนเล่นเนี่ยบางซีนก็จะตาแข็งสู้มาก
อ๋อแต่ผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังผมเป็นคนที่มีความสามารถไง
ครับ
มีความดุร้าย
ครับ
อ่ะใช่ไหมน้องไบซันเป็นคนดุร้าย
ครับ
ผมต้องตาแข็งครับ ครับก็ มีอะไรอยากเล่าไหม
มีอะไรอยากเล่าไหม
อ่ะช่วงนี้ทำอะไร
ช่วงนี้เหรอช่วงนี้กำลังสนุกกับการ cast ซีรีส์อันนี้เรื่องจริงนะคือเพราะว่ารู้สึกว่า character เรื่องนี้มัน เหมือนเราอัปเกรด ทุกๆอย่างเลยครับเพราะว่าการเล่นก็ใหม่เพราะว่ามันบท มันแตกต่างจากที่เราเคยได้รับพอตอนเราเล่น สารภาพจริงๆว่าตอนแรกนึกภาพความ comedy ของเรื่องนี้ไม่ออก ก็ยังคุยกับพี่โจอยู่ว่ามันจะเป็น comedy ยังไง แต่พอเราไปเวิร์กช็อปพอเราได้ลองถ่ายไป เออ มันตลกนะคุณ
อืม
มันตลกแบบน่ารักน่ารักแล้วมันก็ยังสามารถเดินเรื่องไปด้วยกันได้
ใช่ ครับก็เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นซีรีส์ feel good ให้ทุกคนแบบดูได้อย่างแบบ feel good นะครับก็
ใช่
feel good ที่มีเรื่องราวแล้วกัน อืมใช่ครับใช่
อ่ะรอบนี้พวกฉันไม่โกหก
เอาแล้วทำหน้าเหมือนไม่เชื่อกันนะครับจริงๆนะ
รอบนี้พวกฉันไม่โกหก
feel good ทำไมไม่เชื่อ ทำไมไม่เชื่อกันหรอ อ่าฮะ
ตอนนี้ที่อ่านบท
ฮะ
ตอนนี้เอ๊ะ
โอเคเอาคุณครับ ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ยินเหรอครับ ได้ยินไหม
ได้ยินแต่อยากเจอใกล้ๆได้ครับได้ได้ครับ
โอเค
ได้ครับประมาณนี้
อ่ะ ครับ
ซีรีส์ครับผม
ครับ
ก็ จริงๆผมอยากเดี๋ยวรออีกทีนึงแล้วกันผมดู
อ๋อ ได้ครับ
ใช่
เดี๋ยวผมเอากล้องออกมาก่อนนะแป๊บนึง
น้องก็สาม
ระหว่างนี้พี่ก็เอากล้องใส่ผมเลยนะ
ตลกนะคุณอ่ะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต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 นะครับขออนุญาต
สวัสดีครับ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  น่ารักอ่ะน่ารักนะ
ครับ
น่ารัก รู้ตัวแล้วผมแพ้
ตลกหลักนะ
รู้ตัวแล้วบอกผมแพ้
ครับก็
น่ารักไหมน่ารักไหมทำยังไง กระเป๋าหรือ
น่ารัก พี่การพี่การพี่การ
ให้ผมเล่น
พี่การพี่การ
ชีวิตจริงเราก็ไม่ต้อง
เท่ไงครับ ใช่ครับก็จริงๆต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่มาหากันวันนี้นะครับช่วงนี้ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนออกไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็นานๆทีเจอกัน
ครับ
ช่วงนี้ก็กำลังถ่ายละครอยู่ครับก็หวังว่าทุกคนจะรอดูนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันนะครับขอบคุณจริงๆครับเพราะว่าคิดถึงมากๆเหมือนกันครับเราคิดถึงการพูดคุยอย่างนี้เราคิดถึงการที่แบบเจอกันแบบนี้มันทุกครั้งที่เจอกันอย่างที่บอกครับรู้สึกอบอุ่นมากจริงๆครับ
ครับ
ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาหากันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะมี music คอนนี่นะ
ไม่ไปด้วยกันไหมล่ะ มาเที่ยวด้วยกันไง
ขอ DC ไปได้ปะ
ตลก ถ่ายรูป โอเคขอถ่ายรูปนี้เดี๋ยวนะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับทุกคน
ได้ไหม ขอวิดีโอนะครับขอวิดีโอได้ไหม โอเคนะโอเควิดีโอนะ ขอบคุณครับ